สวัสดีค่ะ ย่าพาไปนู่นแล้วนะคะไปนู่นแล้ว กลับแล้วนะคะย่าพา น้ำน่ากลัวมากเลย น่ากลัวมากเลย กลับแล้วนะคะป้าออนก็สะพายนี่นะคะ สะพายตะกร้านะคะ กระตานะคะตะกา กระตาปลานะคะให้ย่านะคะให้ย่า ย่ากระแบกกระดุ้งเนาะค่ะเนาะพูน นั่นนะคะฝั่งโน้นนะคะที่ย่าอยู่นะคะโน้นนะคะ ย่ามาไกลมากเลยโอ้ย ฮะ
ว้าขัดขากันนี่หว่า แดง แดงมันขึ้นรอดว่ะ เออ เออ เขาได้เก็บได้เรียน กระดุมก็ขาด กระดุมประจูนค่ะ จูนไงนะถูกจะก็ขาด จะกระสือไม้ว่าเนาะเอาฝากไปถึงว่าเนาะขาด ไม่เห็นเจ้าของหน้าคือ เดี๋ยวเอาไปเอาไปไว้เชียงเรียน
บ่ย่างลัดไปทางดีบ่แม่คือเข้าป่านี่บ่
โอ้ยบละเบิร์กู ก็ชีวิต ก็ชีวิตอันปลา รักหัวไหม
ลัดป่าลัดดงเลยบ่แม่โอ้ยเนาะ
อืม มันไก่นี่แล้ว ก็ชีวิตรักหัวสุด ข้าง ข้างเดียวดิ รถเป็นนี่แล้วมันใกล้ ได้กินแล้ว หากินหาอยาก
กลับแล้วนะคะย่าพานะคะกลับแล้ว ได้ปลาครึ่งกระหม่องนะคะ เบ๊ะต้นกระเดือเนี่ยเอาบ่
ตักกับกู
เอาบ่
อืมบ่เคยกิน
อุ้ยแกงออมแซ่บได้ไหม
หาลาพวกลำคนเป็นราแซ่บ
บ่แม่นเพิ่นปลูกไว้ซะบ่นี่
บ่
ฮะ
ไปได้ปลูก
เพิ่นปลูกไว้
อืม
ก้นต้น
ลักโหนดเนาะ
ฮะ
เกิดอยู่น้ำโนด
ต้นนั้นต้นกระเดียเพิ่นห้อง แม่อุ้ยสมพรเพิ่นแซ่บเพิ่นยังตัวนี่
เจ้าเอาไปออม
เออ
เอ้าเก็บบุกิน
ปอกปอกแล้วก็หนึ่งคือจังอัน คือจังอันนั่นนะแม่คือจังบอนนี่นะแม่
โอ้ยอันนี้เลยเพิ่นมานำเฮือ กระดุมกระขาดบุ้ย ที่ฝากไว้นี่สั่นฝากไว้น้ำเนี่ย ยื่นสิมานี่แหละ น้ำไปอย่าง น้ำเมื่อ
เข้ามาในป่าในดงมึงในพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้เพิ่นลงกระดุม
เราสั้นหาเลเนี่ยนั่น
เอาละฝากเลยเด้
สั้นอยู่ใช้ก็ได้
อย่ออยู่หมองอีน้องย่อ
โอ้
โอ้ยจะมาอยู่นี่เลยบ่แม่ จะมานอนปักหลักอยู่นี่เลยบ่โอ้ย
โอ้ย
เจ้าบอกคอยเลี้ยวเข้าไป
หาลาผู้เดียวคุณนั่น
อันนี้บ่สะดุ้งเจ้านั่นยกนั่น ไปยกแบบใดบัดนี้ยกแบบใดกระดกหางมันบ่
ดึงเสือกขึ้นเลยแล้ว
อ๋อ
ถือแล้วไปอย่างยุ
ปา
ยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ด
ตัวสองตัว
ไปไปแม่ไปดึงแหล่ถ่ายเอา
บ่ยกมึงดูข่อยสิทายจังหน่อยน่ะพอ
ห่วย
คือพอลึกแท้แม่กระดุ้งเจ้า
ทายไปมันก็ลงเพจลงไล่เขาถึงว่า
อ้าวที่เป็นอีหยัง
เออย่าบอกว่าสิเป็นหยังว่าซั่น
ก็บ่ได้เฮ็ด
เจ้าละมีกำลังใจมานั่งจิ้มแขวเป็นกำลังใจให้เจ้าอยู่เนาะ
เด้เด้ไปทำไม
ปาดกระดุงใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกิดมาเฮาแต่เคยหูเคยเห็นพุ่นนะ
เขาอยากเบิ่ง บ่มีหดสัก
บ่มีปลาจังวะ
จากท้องพ่อท้องแม่เฮาแต่เห็นกระดุงใหญ่
ขึ้นได้ได้ บ่บ่มันบ่มีป่าจะเทื่อ
บ่บ่
พุ่นนะ
ไหมค่ะ
มันก็กลางลงหันเนี่ย
โอ
เมื่อวานกูก็บ่ได้ปิ้งนึง
้
ปลาเชือกขอสอง
พุ่นนะ
ว่าได้ถ้าอยู่หน้า
ตัวนึง
ปลาซิวเขามันเด้มันหอยอยู่เนี่ยมันเป็นปลารดบ่พอ
บักแต่หัว ใช่ได้
ก็หักกล้วย
เออปลารดกับปลาอันห้ากล้วยพุ่นนะขึ้นหลาย้โตเสียบกระโดกกระเดอยู่พอ
โอ เพิ่นละมันอยู่นี้ซั่นกูก็ลัดไปนี่ละมือกูมาแต่วัด
อื ม
แล้วกูจังได๋
รถไปคือบ่เห็น
เจ้าก็บ่เห็นเจ้า
มึงเนี่ย
ก็บ่เห็นจังได๋กูก็ย่างลัด
สะดุ้งเพิ่นแม่บ่แม่นธรรมดาเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ความไปพุ่นบาดนี่
อ้าวเหลือตัวเดียวขอรอ
ก็อยู่หมองอัน
พออ่อนก็ฮอดแต่
อีน้องข้ามันอยู่
ฮอดแต่เห็นเนาะค่ะเนาะเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ฮอดแต่เห็นกระดุ้งใหญ่
เพราะว่าอีลิ้นพอแล้วว่า อีลิ้นไปตึกอยู่หม่อง มีภาพว่าโอ้ม
กูตึกอยู่ผู้เดียว
นั่นบ่ มอง
ปลา
ความหันกับความบ่ได้ความ
เฮ็ดไว้เป็นไรสั
ปลาหยังปลาถดท้องบ่หรือปลาหยังพอนั่น
บ่ได้ผัว อยู่คนไทยมันบ่มีแรงบ่ได้
ก็หักกล้วย
อ๋อ
ถ้าได้มือนี้บ่ได้กระดูก
เอาสะทุ่งบ่ค่าดอก
เจ้าบ่คือบ่ออกมา
ต่อต่อขาด
บ่
บ่
อือ
มันพ้นยาก
อ๋อ
จะเป็น
อืม
ก่อยเฮ็ด
เน่าถิ่มวัดเราผลว่าหน่อยๆได้เน่าถิ่ม
อืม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 
พ้นยากสะปานบ่
คือเยอะ
อืม
ก็ถือสะดุ้งน้อยคือของแมวมันก็ยัง
เขายังมาน่ะเด้
อืม
เอาแม่พาเจ้าคือใดอยู่
พ้นยากแท้
พ่นน่ะ
นะ
ก็ได้อยู่เลยแหละกูก็บ่ได้ง่อย
โอ้
สะดุ้งไหม
เด้แหละบ่ได้ง่อยมองมองพาดเด้
คุณน่ะ ป้าด
มันถืออยู่แล้วหมองอีน้องนั่น
อือหือ
เออ กูอยู่ใต้พี่กูง่อยบ่ได้ตึกบ่ได้สั่น
หมู่เขาบ่ถือ เออ หมู่เขาบ่ถือมันก็ถืออยู่แล้ว
มันตก เออ บาทถือบาทบ่ถือหั่นล่ะ บาทนี้กระดุ้งแปดซองนี่ก็กอต่อ
ไปซื้อใหม่
ขาดค่าขอบนี่
ไปซื้อใหม่
บาทนี้ บาทนี้ไพ่พระกระดุ้งน้อยให้ ที่มันหกศอก
โอ้ยระดับเจ๊ยังสิไปหาขอของคนมาใส่อยู่บ่ได้
ว้าย ว่าสิหาอีหลีได้อันต้นนี้ก็แปลงไว้ให้บักหอยมันบ่มาเอา
สะดุ้ง สะดุ้งบ่กี่บาทเนาะ
เอาข้าเจ้าก็ย่อโลดเลยเนาะ บ่มาเอาก็ได้
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพวกนี้คนน่ะ
เอาบักเบี้ย
แต่แหลบักโขยบ่มาเจ้าก็
น้ำ
หาหลัก
ย่อ
โพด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 
เอามาทั้งสองด่างด่างหนึ่งอยู่เถียง
อืม
คนน่ะ
หน่อยอีแหลม
มองตึกสะดุ้งเพิ่น
มองหันไปมันมองหันเป็นได
มันพอเด็กชวนไป
แน่นอนอีหลีคุณ เอฟ ซี
อีหลามาจากกรุงเทพจะไปเบิ่งหมอง ไอ้คนซื้อ คือใส่อยู่ฝากคุณค่ำคนนี้ พระเจ้าก็ไปเฮ็ดอยู่คนเดียว
มองใด
เอา
อยู่หมองใดเขาคือบ่เห็น
บ้านหยังเราคือหยุด
ไป
ที่นั่งหลา
นี่นะแม่ เขาก็มาจากกรุงเทพ
เพิ่นล่าเพิ่นล่าเพิ่นล่าไป
แล้วล่ะ
ไปกรุงเทพเพิ่นฮอดแตมา
อยู่หม้องใดวะ
อืม
ฝากคุณค่ำฝากบัตรจำปา
เลยกูเรือค่ำไปอีก
บ้านนี้หยัง
บัตรจำปา
โอ้ไปทางพี่
เออ ไปฝากคุณละคำอืม
ไปทางมันม่วงพี่ ก็เลย
บ่ได้เป็นไปทางบันม่วงเด้ ออกคุณละคำแล้วก็
โอ้ยได้ปลามากกับมาเผาเลยเนาะแม่เนาะ
ไปถึง สรศรี
โอ้
โอ้
ออกจำปาแล้วก็พอดีไป
เขาต้องโซลสี
ความสุขนี่ซุม
อยู่หั่นล่ะ
เออ
เจ้านี่ว่าบ่มีหยัง
ดินกับดินแค่บันจำปาหั่นล่ะจำปาดงหั่นแหละ
เขามันโซลสี
บ่มีหยังอีกแล้ววะ
เออดิน
หมดเหรียญไง
สิบหกไร่
อืม
เออ
มันมีสน
โพดแล้วโพดแล้วสบายแท้
พระเจ้าก็ไปเฮ็ดอันนั้นนี่
บั้นปลายชีวิตของซุมเจ้าวะ
เฮ็ดห้องน้ำห้องใน
บ่แม่นไล่ไล่ไล่เป็นกระสอบหรือปลานี่
อืม
ที่หามันยังติด นอนดิ
ก็คือยกคือมึงเห็นนั่นแหละ
บ่
สิได้ป่าหั่นเด้โด
อ๋อ
หันนะไปเบิ่งแหน่
โดดอยู่หั่นเด้
บ่เด้
มันสิได้พอ
เบ้
ครึ่งโลอยู่บ่แม่พา
ยพากันมานั่ง
โอ้
เอาคนนั่งซื่อๆคนนี้จากเพื่อนซื่อๆ
อีพอไปโจมมึงด้วยอีพอไปโจมมึงนั่น
มันเย็นดีได้อเลยอยู่นี่
เออ
อืม
ไปโจมปลามึงด้วยนั่น
นี่
เดี๋ยวมาเบิ่งปลาพ่อแม่พี่น้อง
มันได้ปลา
ปลาดพุ่นน่ะเป็นเข่งเลย โอ้โห พุ่นน่ะ เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ
อันเขาพี่น้องได้ที่
พุ่นน่ะปลาเพิ่น
ไทยมันระบอก
เอา
พลึกพลือพลึกพลือ
มาไว้เอากระดาษไปเมื่อ
คัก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 ดินบุบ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 อยู่
เจ้าขี้ยังมานี่
อู้คัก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 พอ คักหลายคักหลาย
ก็ได้เราก็สิขี่รถมาเอาอะนะ
ออกมาเขาเดี๋ยวออกมา
อืม
ของข่อยข่อย
ด่างหนึงก็อยู่หัน
ทุกคนกับป้ามันที
มันบ่มีหมองที่ตั้งมันอัน
อีหยังน้ำมันนี่เขากับป้าไว้เบิร์ดเขาบ่ได้เอาเมื่อได้อล่ะ
อืม
ใครแนวมีปลากระแยงมัน
ก็บ่ได้เข้ามาจักเทื่อ
อืม หลาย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 
นาน
สดสดใหม่ๆเลยดิ้นดุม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 เลย
แล้วเราเฮ็ดคักอีหลี
จังดุก
เออ
ยก ยกสะดุ้งเนาะค่ะเนาะสนุก
ไง
สะดุ้งยักษ์สะดุ้งยักษ์ ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
มองมามีนาง